ออกแบบร้านอาหารญี่ปุ่นต้องปังให้ได้เหมือนต้นฉบับ ถ้าคุณต้องการจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น คุณต้องดูคลิปนี้ครับ 5 จุดที่คุณควรรู้ครับ ถ้าอยากให้ร้านอาหารญี่ปุ่นของคุณปัง ภาพร้านอาหารญี่ปุ่นที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่แค่หน้าร้านธรรมดาธรรมดาครับ แต่เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำที่คนญี่ปุ่นออกแบบมาอย่างตั้งใจ มาดู 5 จุดที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที จุดที่ 1 ความกล้าที่จะทำให้ร้านมีคาแรคเตอร์ ร้านอาหารญี่ปุ่นหลายร้านเล่นใหญ่อย่างจริงจังครับ ทั้งตัวการ์ตูนยักษ์ ป้ายไฟสีสัน หุ่นจำลองสุดแหวก พวกเขารู้ครับว่าหน้าร้านที่โดดเด่นจะทำให้ลูกค้าหยุดดูและยินดีแชร์ต่อ จุดที่ 2 ธีมตกแต่งต้องชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นร้านแนวโชวะย้อนยุค หรือเรียวกังโมเดิร์น หรือจะเป็นซูชิบาร์ไม้ดิบ ทุกอย่างต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ ตั้งแต่โคมไฟ ภาชนะ เมนูยันกระเบื้อง เพราะร้านอาหารญี่ปุ่นไม่ได้ขายแค่รสชาติครับ แต่เขาขายบรรยากาศด้วย จุดที่ 3 ใช้พื้นที่เล่าเรื่องให้ได้ คุณอาจจะใส่มุมโชว์ของสะสมญี่ปุ่น ตู้ปลาซูชิ หรือจะเป็นครัวโชว์ก็ได้ เพราะแต่ละจุดสามารถสร้างเรื่องราว และทำให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนได้นั่งกินอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆ จุดที่ 4 ต้องมีจุดถ่ายรูปครับ เพราะวันนี้ลูกค้าไม่ได้แค่มานั่งกินเฉยๆแล้ว แต่ต้องการได้ภาพไว้แชร์ด้วย ร้านไหนที่คิดถึงจุดนี้ตั้งแต่แรกจะได้แต้มต่อทางการตลาดทันทีครับ จุดสุดท้าย จุดที่ 5 ความเรียบง่ายที่คิดมาแล้ว บางร้านอาจจะดูโล่งครับ แต่นั่นคือดีไซน์ที่ทำให้คนสบายใจ เพราะญี่ปุ่นครับเขาให้ความสำคัญกับแสงเสียงและการจัดโต๊ะเป็นอย่างมาก นั่นก็เพื่อสร้างบรรยากาศให้ลูกค้าอยากนั่งนานๆ และอยากกลับมาอีก แค่หน้าร้านเด่น ออกแบบให้ได้บรรยากาศ การออกแบบร้านอาหารญี่ปุ่นของคุณก็จะไม่แพ้ต้นฉบับเลย และหากคุณต้องการจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น แต่ยังไม่มีมืออาชีพดูแลด้านการออกแบบให้ ทักหาเราเลยครับ